นะคะ แค่งับๆนะคะ ขอบคุณเด้อ เลดี้โก้ เลดี้โก้ ขอบคุณ thank you ใครคุยฝรั่งได้คุยให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องนะคะ นี่แหละเพิ่นก็สิว่าเฮา beautiful ประเทศไทยอัธยาศัยดีหยังเพิ่นก็สิย้องเฮามาเนาะเอาคุณน้องเลสวัสดีทักทาย Good morning เลดี้โก้ แล้วก็คุยนำเพิ่นให้แหน่นี่เพิ่นเว้าอิหยังมาแปลให้ยายหอมฟังแหน่นี่ รู้อยู่แต่ว่า beautiful นี่แม่นบ่ beautiful ไม้นี่มันอิหยังนี่สองคำนี่พีชนี่ คำข้างหลังนี่คืออะไร D A R D E A R นี่คืออะไร dear บ่แปลว่าอะไรล่ะแม่น้องเลแปลให้ฟังหน่อย ยายหอมแปลได้เป็นบางคำเด้อบ่ได้แปลได้รู้จักเป็นบางคำนะคะ น้อง my friend good morning โอ้เพิ่นรู้จักกับแม่น้องเพิ่นทักทายแม่น้องนะคะ เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเลดี้โก้นะคะ ขอบคุณ thank you นะคะ thank you thank you มากมายเนาะคุณจินตนานะคะ สั้นๆ สวยงามจบค่ะว่าซั่น สั้นๆ สวยงามจบค่ะว่าซั่นแม่น้องเลบอก สวยงามเนาะโอเค สวยงามประเทศไทยเราสวยงาม เพิ่นมักประเทศไทยเพิ่นว่าเพิ่นชอบประเทศไทยเพิ่นว่า อัธยาศัยดี แล้วก็สวยงาม แล้วก็รักเมืองไทยเนาะเพิ่นจะบอกเราแบบนั้นนะคะเพิ่นมาครั้งใดเพิ่นก็สิบอกว่า beautiful beautiful อย่างเงี้ยแหละนะคะเขาจะรักเมืองไทยเรานะคะนั่นบ่เพิ่นว่าประชาชนก็นั่นเห็นบ่ people people เห็นบ่นี่นะเพิ่นก็ว่าเฮานี่อัธยาศัยดีมีน้ำใจอิหยังเพิ่นก็สิชื่นชมเรามาเนาะประเทศไทยสวยงามอิหยังเพิ่นก็จะว่าไปรักเมืองไทย <laughs> I love Thailand อิหยังเพิ่นก็สิว่าของเพิ่นไปเนาะนะคะ ยายเล็กขอบคุณนะคะยายเล็กนะคะบ่าวเสงทำหน้าเขียวหน้ายักษ์มานะคะบ่าวเสงก็พูดให้พี่หน่อยสิบ่าวเสงต่างประเทศน่ะเพราะว่าสปปนี่ก็เว้าเก่งเด้ตามหลักก็คือพอสปปนี่เขาพูดเก่งนะโอเคโอเคโอเค thank you thank you นะคะ thank you มากมายเนาะนะคะบ่าวเสงทุกท่านเนาะนะคะ โป้ที่10ว่าซั่นเอาอิหยังบัดที่นี่เจ้าคือมาโป้ที่10นั่นเขาโป้ที่18แล้วนั่นจะไปอยู่ไสมานาวิน <laughs> 18โป้แล้วนั่นน่ะเจ้าคือหัวกะโพมาผมคุยบ่เก่งค่ะว่าซั่นบ่าวเสงสปปนั่นน่ะเก่งภาษาจะตายสปปน่ะเป็นเมืองเก่งภาษาเด้อเริ่มที่18ยายปุกนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุยให้พี่น้อยนั่นน่ะ beautiful beautiful อยู่นั่นเห็นบ่นั่นน้องหอม <laughs> น้องหอมบ่ <laughs> everyone โอ้น้องหอม น้องหอมตัวจริงน่ะ ไปโรงเรียนเด้อนะคะ ไป school เด้อนะคะ ตอนนี้ไปเรียนหนังสือ <laughs> ชินเด่นไปโรงเรียนเด้อ ตอนนี้น้องหอมเป็นยายเด้อนะคะ ไปโรงเรียนเด้อ ชินเด่นหน่อยนะไปโรงเรียนนะคะ ไป school หรือไปโรงเรียนอยู่นะคะ ข้อความนี้โดนระงับ อ้าวโดนตรวจสอบจากใครอ่ะ ขอดูหน่อย ส่งใส่เครื่องข่อยมันซาโอ้ เอ้าแล้วทำไมมันโดนระงับอ่ะ ปล่อยมันซื่อๆมันเป็นอย่างคือซ่อนเหรอนาวิน เครื่องมันทำไมโดนซ่อนเหรอนาวิน มันไม่ได้มีคำหยาบเลยอะทำไมมันซ่อนเราอะ อ้าวแม่นิวน้องมอมแมมคุณข้าวหอมสวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่นิวน้องมอมแมมแอดน้องมอมแมม โอ้ยเพลงเพลงเพลงพี่น้องเพลง เขาเจ้าประกาศมันมีเสียงเพลง ก็เลยปิดชั่วคราวปิดเสียงชั่วคราวเนาะนะคะเขาเจ้าประกาศนะคะนั่นนั่นนั่น